สวัสดีค่ะ ลูกยี่เกษตร24นะคะ วันนี้พาพี่ๆหลาย ๆ คนมาเข้าสวนนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ สภาพพื้นที่หลาย ๆ จังหวัดนะ มีความชื้นแล้วก็มีฝนตกนะ แล้วก็จะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับราสีชมพู วันนี้หนูจะขอยกตัวอย่างอนุญาตเอาเชื้อของราสีชมพูมาให้ดูนะ โดยราสีชมพูจะเกิดในช่วงที่มีฝนตกชุก หรือว่ามีความชื้นหรือว่าแปลงไหนที่ไม่ค่อยแต่งกิ่งให้โปร่ง หรือว่ามีความทึบหนาแน่น หรือบริเวณข้างๆสวนจะเป็นยางพาราตรงนี้จะทำให้เกิดโรคได้ง่าย เนื่องจากว่ามีความชื้นสูง โดย ราสีชมพูจะระบาดจะทำให้ใบเหลืองแล้วก็ร่วงได้ แล้วก็จะมีสปอร์เล็กๆ สปอร์เล็กๆ จะเป็นสีชมพูเป็นเกล็ด คล้ายๆเกล็ดเกลือนะหนูว่าแต่สำหรับบางคนก็ให้ดูข้อสังเกตได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกล็ดสีชมพูขาวๆแล้วก็กิ่งมันจะแห้ง มันจะติดตามกิ่งเลยค่ะ โดยกิ่งตรงนี้จะเป็นสีชมพูเลยนะคะพี่คะโดยตรงนี้จะเป็นค่อนข้างมากหากพี่ๆคนไหนที่มีความชื้นค่อนข้างสูงนะ จะระบาดมากๆ โดยวิธีป้องกันนะคะพี่หากเป็นแรก ๆ ก็คือตัดแต่งกิ่งแล้วเอาไปทิ้งหรือไปเผาข้างนอกได้เลยค่ะ วันนี้นะคะลูกยี่จะขอแนะนำสารที่ใช้ในการป้องกันกำจัดราสีชมพูนะ ในส่วนของสารตัวที่ 1 ได้แก่กลุ่มตระกูล copper เช่น copper oxychloride copper hydroxide copper sulfate ค่ะ สารตัวที่ 2 ได้แก่ สารไดฟีโคนาโซลบวกอะซอกซีสโตบินนะคะ สารตัวที่ 3 ได้แก่ อะซอกซีสโตบินบวกทีบูคูนาโซนนะคะ หากพี่ๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ยาหรือสงสัยว่าเป็นราสีชมพู สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามเพจได้เลยค่ะ ทางร้านมีนักวิชาการให้คำปรึกษานะคะ หากพี่ๆคนไหนชอบ สาระดีๆ ที่เรามอบให้สามารถ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ